รีแอคบ้านพี่เปลี่ยนเวลาลงคลิปแล้วนะคะ
ลงคลิปทุกวันพุธ เสาร์ และอาทิตย์ เวลาบ่ายสามโมง
สามารถรับชมคลิปพวกเราได้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืม
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
สวัสดีค่ะรีแอคบ้านพี่
สวัสดีค่ะ
EP นี้นะคะ วันนี้แบบกรี๊ดกราดมาก เพราะว่าเราจะมา react
เทเชอร์ค่ะ
หลังจากที่ได้เห็นแบบคอนเซปต์ในการปล่อยภาพมาแล้วนั้น คือแบบโอ้ยดีหล่อมีความวินเทจมินใจ
ใช่ วันนี้เราก็จะดูแบบเป็นกลางนะคะ ก็จะ react แบบซื่อตรง บอกเลยว่าส่วนตัวคือเราก็เป็นที่ main เหมือนกัน หนูเป็น main พี่ซอฟค่ะ ที่คนนั้นน่ะสออกไม่โทซอกอะค่ะ
แต่ตอนนี้เขาเป็นพี่สากแล้วนะคะ
อุ้ยหนามากอะกับกับโยชิ
อ่ะอ่ะให้ทาย อันนี้ให้ทายว่าเป็นใคร โอ้
เฮ้ย ใส่ชุดนอนขนาดนี้
แม่แม่ใครคะ
เป็นแม่ใครหรือเปล่า
แม่น้องจูนและแม่น้องดอรยอค่ะ ก็คือน้องใบตองเพราะน้องเป็นทือเมย์เหมือนกันแต่ว่าเสียดายมากเพราะว่าวันนี้น้องแบบไม่ว่างเพราะน้องติดสอบก็เลย ไม่ได้มาแบบหวีดด้วยกัน แต่ก็ไม่เป็นไรเราจะเป็นตัวแทนของเขาเอง ใบตองก็เป็นทือเมย์ตัวแม่ ซึ่งนางหวีดน้องจ่องและสาลี่
ใช่
หรือพี่เธอของฉันนั่นเองโอ้ยแต่พูดถึงว่าคำเนี้ยน้องทุกคนอะหล่อแล้วดูหนาขึ้น
ตื่นเต้นอะ
แต่ลูกฉันหมูจุนกลายเป็นคิมเดวิดแล้วค่ะคืน
เสิร์ฟแล้ว
คืนคิมเดวิดให้กับทุกคนแล้วแต่แบบความเป็นแม่เนาะ
แต่หนูก็ชอบพี่จุนไว้พี่จุนว่ะ
พี่จุนตีปากแตกเลยน้องจุน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู MV ไหม
เราดู MV กันเลยดีกว่า
ว้ายตื่นเต้นจังเลยวิขนลุกจริงนะเนี่ยทำไงดีวะ
แต่ก็ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าคือเชื่อในฝีมือของเด็กๆอยู่แล้ว ไปค่ะ
โอ้ยโอเค โอเค โอเค
ว้าย
ว้ายพี่เธอ
อุ้ยใครอุ้ยต่อเหรอต่อปะอุ้ยปั่นจักรยาน
อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้โตเหรอ
น่าจะโตนะ
อู้
밤하늘 속에 저 별
อุ้ยอาซิฮีดีมาก
유독 돋보이게 빛나 너와 나
ว้ายลูกลูก
เออ
조 용한 밤
แม่ อุ้ย
โอ้ยจุนน่ารักจัง
고개를 계속 든 채 하늘
อุ้ยใจยองลงมากโอ้ยจะเจ้าไอ้จอบโอ้ย
อู้ อู้ อู้โอ้ยหมูหวานลูกแม่
หวาน
빛나 보여
หมูหวานจะมันลูกหนูอะ
โอ้ย
짙어진 밤 저 달도 별들도
โอ้ย
อู้ จีฮุนหล่อมาก
เอ
โอ้ยโดยองว้าย
อ ว้ายตายเอาลูกแม่
ขยิบตา
อุ้ย
โอ้
นี่ก็ลูกเคยพักจ่อง
Last night 너와 내가 했던 말 Moonlight 너의 눈에 비 친 나 약속했던 사랑
โอ้ยดูแปลกตานะ
อ๋อน่ารักอู้
อุ้ย haruto
โอ้
อือหือโอ้โห โอ้ my god
โอ้
기억할 수 있게 저 별이라 도 다 줄게
โอ้ โอ้ โอ้ยพี่ซอกผมสีแดงอะ
เออ
โอ้ยโยชิผมสีส้ม
โยจีหล่อจัง
짙어진 밤
โอ้เจล
저 달 도 별들도 너에 게
โอ้ อุ้ยมือฉันเย็นมากอุ้ยเจยอกหล่อมากเลยอะ
เออ
서로 그날을 기억해
อุ้ยพักจิว
หืม
Last night 너와
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยสองลูก
너의 노래 비친 나
นำนำ
약속했던
โอ้ยน้องหล่อมากลูกแม่
พี่ซอกอะน่ารักอะ
เมื่อกี้ไงโมเมนต์คุณซอกนะ
อ้ายโยชิ อ๋อเหรอ
นิดนึง
กีฮุนขับเหรอ
ไม่คุณนั่งข้าง
อ๋อ ปั่นจักรรถมันเต็มรถมันเต็มก็เลยปั่นจักรยานตาม
อุ้ยน้องยองน่ารักอ่ะ
โอ้ยโดยองน่ารักมากอะ
เออโอ้ยหมูหวานก็ดีอ๋อดีอุ้ยมุมนี้หล่อมาก
อุ้ย
อ้าย
โยชิหืม
โอ้ย
โอ้ยพี่ซอกอะดูหนาขึ้นจริง
เฮ้ยโตหล่อมาก
โอ้โห
โตจอนหล่อมากครับ อันนี้คือพีเทอร์นะ คือแบบ
โอ้ยฟังเพลงไม่รู้เรื่องเลยอะดูแต่หน้าไม่
คือแบบ
จบแล้ว
ขอโทษทุกคนแม่อยู่ คือแบบดีมาก มันเป็นเพลงที่แปลกตา
เอาจริงๆตั้งแต่ติดตาม TREASURE มาหนูว่าอันเนี้ยแบบมีการเปลี่ยนแปลง
ในความรู้สึกพี่คือรู้สึกว่ามันสดใสว่ะ
เออ มันดูสดใสจริง ภาพสี costume อะไรทุกอย่างคือแบบมันมันดูไม่จัดจ้านอะ
รู้สึกว่ามันพอดีมากเลย แล้วเพลงมันก็มันฟังแล้วมันฮีลใจมันใจฟู มันมีความแบบตั้งแคมป์อะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าเป็น feel แบบขับรถไปต่างจังหวัดปั่นจักรยานแบบว่า
ใช่ใช่
feel แบบสบายใจอะ
camping กับเพื่อนไปแบบไปจอยไปสนุกกับเพื่อนมันเป็น feel แบบแห่งความสุขของเด็กสิบคนในความรู้สึกแล้วมันฟังแล้วมันแบบ
อ๋อ
มันรู้สึกดีมากอ่ะอุ้ยดีอ่ะ
แต่พี่ซอกน่ารักมากเลยอะ
คำนี้คือน่ารักทุกคน ฉันเคยบอกว่าถ้าพี่ซอกย้อมผมสีดำจะเอาเข้าเมน
อุ้ยอย่าเล่นกับระบบ <laughs> คุณยอมซอกผมดำนะคะ บอกเลย เพราะว่าหนูโดนตกตอนพี่ซอกผมดำ
ประเด็นพี่ซอกตัวหนาขึ้นด้วยไง ขอโทษนะหล่อมากอ่ะ อันเนี้ยคือแบบไม่ไหวอ่ะ
ธรรมดาเขาอันนี้น่าจะเป็นเพลง title ป่ะเดี๋ยวจะต้องมีอีก haruto ก็หล่อเหมือนเดิม
ฮารุโตะตัวหนาขึ้นแล้วแบบหล่อมากฮารุโตะลูกเขยแม่คือไม่จ่อยอีกต่อไป
อืม หมูหวานลูกแม่ EYG มันเอาเวย์โปรตีนให้ลูกดิฉันกินหรือเปล่าคะ
หมูหวานคือดี
ดูโตขึ้นจริงๆอ่ะ
เด็กๆโตขึ้นมากแล้วแบบเก่งมากคนลุกมากคำเดิมว่าภูมิใจในตัวใจยอกมากอะไม่ตั้งเสียงสั่นแม่จุน แจแจอะคือแบบ oh my god ตัวหนาเวอร์
โอ้แจฮยอกหล่อขึ้นนะ
คอนเซปต์มันก็เห็นเห็นกันอยู่คือจริงๆใน MV มันไม่มีอะไรเลย มันคือเด็กผู้ชายสิบคนที่วิ่งหัวล้อ แล้วก็แบบอยู่บนรถไปตั้งแคมป์
อืม
feel แบบฮิวใจ
นี่ว่า YG เปลี่ยนทีมจริง น่าจะเปลี่ยนยกบริษัทเลยนะคะแบบนี้
เฮ้ย คือมันดีนะทุกคน
เออ แต่มันดีขึ้นดีจริง
high note ของจ่องลูกเขยแม่เลิศเหมือนเดิม จงอูยังดีเหมือนเดิม
main vocal นะต้องให้หน่อย
โอ
เออ
โยชิก็คือ
อุ้ยโยชิผมสีส้มอ่ะ คือแบบมันน่ารักมาก
แมวส้มฉันไม่เคยมองโยชิว่าเป็นผัวหรือว่าเป็นลูกเขาคือแมว อันนี้คือแบบเมนโยชิแต่ฉันคือยาชิไม่ใช่โยยาชิที่เป็น
โยชิโนริอะ
โยชิแมวส้มเท่านั้น แต่ถ้าเจอในคอนเสิร์ตก็จะเป็นโยชิอย่างนี้หรือเปล่าโดยองลูกแม่ นอดอยอคือแบบ
แต่แต่หนูชอบโดยองตอนเปิดเมง
ลูกฉันหน้าตาดีอ่ะทำไมหรอ
ก็ชอบไปถึงก็ชอบตอนเขาเปิดเป็นแบบ undercut
อ่าแม่ทุกคนเข้าใจอะเนาะ
ไม่ว่าอะไรเลย
แฟนของฉันคุณพักจี คือดีไม่ไหวยืนยันในคำเดิมว่าป้าหล่อมาก
เออ แต่พักตีเขาเท่
อาซาฮิเหมือนน่าจะได้เป็น center ไหมมันจะมีภาพตอนที่ปล่อยออกมา พี่คุงอ่ะยืนอยู่ตรงกลาง เราก็คิดว่าอาซาฮิน่าจะได้เป็น
อืม
center หรือเปล่า แล้วก็ได้ลองเปิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไอ้ท่อนฮุกอะมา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 ได้ reference มาจากหมูเด้ง
อุ๊ยตอบโจทย์ให้คุณพักจีหรือเปล่า คุณพักจีชอบหมูเด้ง
เออมันร้องไม่ได้ก็เลยเปลี่ยน My Love มีปะ
เออมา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 เลยมามามาหมูเด้ง
ตอนฟัง เอ๊ะ
ก็ชอบหมูเด้งไง
แล้ว อ๋อต้องหมูเด้งโอเค
เออจุนกยู คิมเดวิดลูกแม่ ยังหล่อและน่ารักสำหรับแม่เสมอ
ยิ้มที่คือแบบสดใสเวอร์
อันนี้สดใสมาก แต่หนูยิ้มมากกว่านี้คือไปยันหัวตรงนี้แล้วนะลูก หนูอย่ายิ้มเยอะไปมากกว่านี้แม่เป็นห่วง
แบบสดใสอ่ะ
มันน่ารักเนาะ MV เนี้ย
ใช่ แบบฟังสบายๆอ่ะเนาะ
ก็อยากจะรอดูแบบว่าเพลงต่อไปของ
อืม
สมบัตินะว่าจะออกมาเป็นแบบคอนเซปต์ไหน จริง ๆ ใจพี่อยากแซบอีกหน่อยได้ไหม
เมื่อไหร่พี่ซอกจะเปิดอ่ะ
วายคุณคุณ
วันนั้นหนูอาจจะบวชก็ได้
คุณเตรียมบวชค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือก็แสดงความยินดีกับ lead สองคนด้วย ลูกแม่และพี่เธอ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เพลง Last Night นะคะ ของ Treasure ก็ไปฟังเยอะๆนะคะ ไปปั่นวิวให้น้องๆกันเยอะๆนะ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่
กระดิ่
ง
งให้ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ EP หน้านะคะ เราจะมา react เพลงอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รีแอคบ้านพี่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย 안녕
ย น้อง
อ้วนห่างปะพี่ห่างไหม
หามาเลยนะ
ห่างไหมโอ้โหอีห่าเปิดหน่อยสิ
อ๋อ เปิดหูมิวเดรก
นี่ขนาดเปิดนะเนี่ย More Spell Body
ไม่หนูคือ
เอ้ย E Tail Hollow
E-Tel Horror
เออ